หาที่พักแบบเสี่ยงดวงเหมือนคนถูกหวยมีอยู่จริง ที่อุบลราชธานีก็มีแบบนี้ หอพักเปิดใหม่ ราคาดี เจอแบบนี้ทำเราว้าวมาก เราไม่ได้ตั้งใจจริงๆ เราไปทำธุระ แต่พอดีธุระเรายังไม่เสร็จ เราก็เลยคิดว่าค่ำไหนนอนนั่น เราก็เลยลองเปิดค้นหาที่พักอุบลราชธานี พอดีเห็นคนหนึ่งเขารีวิวไว้ เหมือนเขาไปสอบ กพ. แล้วพอดีไปเจอคุณลุงกับคุณป้าเจ้าของหอที่ใจดี เราก็เลยว่าจะลองตาม โทรไปครั้งแรกไม่มีใครรับสาย แต่เหมือนวาสนาเราแหละ ลุงโทรกลับมา เราก็เลยรีบมาเลย หอพักคุณลุงมีสามชั้น เราอยู่ชั้น 3 เลย แต่เราชอบได้เดินออกกำลังกาย แล้วก็อีกอย่างเราไม่ได้คาดหวังมาก เพราะเราไม่ได้จองไปก่อนล่วงหน้า แต่พอมาเห็นสภาพคือว้าวมาก สภาพห้องยังใหม่กิ๊ก แล้วขนาดห้องก็ไม่เล็กด้วยนะ กำลังดีเลย แล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอุบล ดูขนาดห้องซะก่อน สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อยากจะให้ดูความกว้างและสภาพภายในของห้อง ใหม่จริงๆ ตู้เย็นก็ไม่เล็กเหมือนโรงแรมทั่วไป ตู้เสื้อผ้าก็อย่างใหญ่ คนเข้าไปนอนยังได้เลย เดี๋ยวเราเปิดให้ดู สภาพกริบเลย ทั้งหมดนี้ในราคา 5 แบงค์แดง ส่วนหน้าต่างรับแสงตรงนี้เราไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ว่าใช้มือหมุนๆ คุณลุงเขามีหวี แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ผ้าเช็ดตัว แล้วก็ผ้าห่ม อย่างหอมฟุ้ง หอพักใหม่ใจกลางเมือง ขนาดทีวียังติดตั้งไม่เสร็จ ใครกำลังหาที่พักในอุบล เราแนะนำที่นี่เลย ขอดเฮ้าส์